หวัดดีค่ะ กลุ่มหรอยแลหาดใหญ่วันนี้พวกเราจะพาไปเที่ยวกระเช้าลอยฟ้าหาดใหญ่บ้านเรานั่นเอง ใครเคยยังไม่ขึ้นบอกเลยว่าผาดมาก อุ๊ย ไปลุยกันต่อเลยค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้มาพบกับรายการหาดใหญ่หรอยหล่าวแล วันนี้พวกเราอยู่กันที่สวนสาธารณะหาดใหญ่นะคะพี่เอพี่เอพอรู้ไหมว่าสวนสาธารณะหาดใหญ่มีอะไรบ้าง
ไม่รู้เลยค่ะพี่น้ำหวาน
งั้นพวกเราพาไปดูกันเลยนะคะ ไปเล
ไปเลย
ย
เฮ้ย ที่นี่คือที่ไหนคะพี่น้ำหวาน
อ๋อ ที่แรกก็คือ Mini Zoo in หาดใหญ่ Park นะคะ เดี๋ยวเราไปชมกันได้เลยค่ะว่ามีอะไรบ้างไปเลย
ตอนนี้เราอยู่กันที่ไหนคะพี่น้ำหวาน
อ๋อพี่เอตอนนี้เราอยู่กันที่กระเช้าลอยฟ้าของสวนสาธารณะหาดใหญ่นั่นเอง เดี๋ยวพวกเราจะพาไปชมจุดชมวิวได้เลยค่ะ มาเลยค่ะ ตอนนี้นะ เรากำลังจะขึ้นกระเช้าลอยฟ้าแล้วนะ ตั๋วก็ไม่ได้แพงมากเลยหรอกอยู่ที่100 200ขึ้นอยู่กับรอบและวันหยุดด้วย ถ้าไปกลับคุ้มสุดเลยและบอกเลย กระเช้าลอยฟ้าที่นี่บอกเลยว่า เป็นที่แห่งแรกในประเทศไทย ที่เชื่อมสองสถานที่สวนสาธารณะคือตรงลานพระพุทธรูปไปจนถึงศาลากลางเมือง โอ้โห เรียกเลยได้ว่ายกเมืองนอกมาไว้หาดใหญ่เลยก็ได้นะ ตอนนี้และกระเช้าก็เริ่มเคลื่อนแล้วพี่น้องเออบอกเลยว่ามองไปวิวตรงไหนก็วิวดีอย่างแรง เห็นหาดใหญ่ทั้งเมืองเลย ด้านหนึงเป็นภูเขาเขียว แล้วด้านหนึงมีทะเลสาบหาดใหญ่ ใครกลัวความสูงก็อย่านะเพราะปลอดภัยอย่างแรง กระเช้าหนาขนาดนี้ปลอดภัยอย่างแรง กลุ่มหาดใหญ่หรอยแลขึ้นกระเช้าลอยฟ้าวันนี้ บอกได้เลยว่าได้ทั้งวิวและได้ทั้งความหนุกหนานนี่ แล้วก็ได้เรียนรู้อะไรใหม่ๆด้วย ใครยังไม่เคยมาก็ต้องมาเลยนะ บอกเลยว่าหาดใหญ่นี่บ้านเรายังมีอะไรที่เที่ยวเยอะแยะมากมาย บอกได้เลยว่าหาดใหญ่นี่หรอยแล วันนี้หาดใหญ่หรอยแลบอกได้เลยว่า ได้ทั้งบุญได้ทั้งวิว ได้ทั้งรูปสวยๆรับบานเพียบ มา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 เลยอะไรว่าบ่เรามีอะไรมีความรู้มาฝากมัง องค์พระพุทธมงคลมหาราชนี้สูงประมาณ 19.90 เมตร ถือว่าเป็นพระพุทธรูปปางประทานพรที่ใหญ่ที่สุดในภาคใต้ก็ว่าได้ ตั้งอยู่บนฐานกลีบบัว ออกแบบมาอย่างประณีตจริงๆ แถมยังหันหน้าไปทางตัวเมืองหาดใหญ่ เป็นสัญลักษณ์แห่งความร่ำรวยของบ้านเราเลยแหละ ใครยังไม่เคยมาก็ต้องมาแล้วแหละบอกเลยเพื่อนเออ จะมาคนเดียวก็มาได้ มากับ family หรือมากับแฟน ก็เหมาะหมดแหละ หาดใหญ่นี่แหละไม่ธรรมดานะมีอะไรเด็ดๆรอให้เราไปค้นหาอีกเยอะแยะเลย
เธอเขายังงานบอลลูนกันตอนกลางคืนนั้นเธอสวยมากเลย แบบเขายังปีละครั้งนี้เธอถ้าตอนลงคลิปนะว่าเขามอดแล้วเธอก็ต้องไปรอแลกกันปีหน้านะเจอกันใหม่จ้า นี้เขายังฟงยังไฟอะไรโซจึ้งมาก เธอมันเป็นมูดแบบว่าศิลปะอยู่บนพื้นอะไรแบบเนี้ยเธอเท่มากโซวัยรุ่นหาดใหญ่มาก นี่ดอกไม้เป็นไฟเป็นอะไร คือทำถึงมากๆเลยอ่ะงานเนียนเขามีปีละครั้งเสียดายจัง
กลุ่มหาดใหญ่หรอยแลขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ